ท่านจะเห็นได้ว่าตั้งแต่มีการเเริ่มต้นทำแคมเปญที่ชื่อว่า Startup Thailand สองพันสิบหก เป็นต้นมานะครับหนึ่งขวบปีที่ผ่านมามีบริษัทเอกชนของไทยหลายรายออกมาตั้งกองทุนที่เราเรียกว่ากองทุนร่วมเสี่ยงในระดับธุรกิจที่เราเรียกว่า Corporate Venture Capital จำนวนมากนะครับไม่ต่ำกว่าสองโหลจำนวนเงินที่ลงมาแล้วล่าสุดนะครับก็เกือบจะ สามหมื่น ล้านบาทหรือหรือว่าประมาณ หนึ่งพัน ล้านเหรียญ เห็นได้ว่าการเติบโตแบบก้าวกระโดดในส่วนของภาคการลงทุนในประเทศไทยกลายมาเป็นเหมือนกับไฮไลท์สำคัญของปีที่ผ่านมาว่ากลุ่มนักลงทุนมีความพร้อมนะครับแล้วก็มีความต้องการที่จะลงทุนกับ startup ที่มีโอกาสเติบโตสูง Startup Thailand เนี่ยถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ยกระดับการลงทุนนะครับเป็นการพัฒนาการ matching ระหว่างวิสาหกิจเริ่มต้นที่แสวงหานักลงทุนรวมทั้งการพัฒนาวิสาหกิจเริ่มต้นผ่านการยกระดับตลาดทุนสำหรับ startup ต้องยอมรับว่าตลาดทุนในประเทศไทยก็ตื่นตัวเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าธนาคารต่างๆก็ให้ความสำคัญและก็อุทิศตัวเองเข้ามาช่วยสนับสนุนวิสาหกิจเริ่มต้นผ่านการลงทุนร่วมเสี่ยง ทั้งนั้นจะเห็นได้ว่าภายในปีหน้าเนี่ย Startup Thailand นะครับรวมทั้งตลาดทุนจะทำงานอย่างใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อที่จะส่งต่อตัวดีลที่มีคุณภาพสามารถลงทุนได้ทั้งเก้าสาขาที่เราประกาศเอาไว้ครับ